50ได้กับ1เหรียญนะอันนี้ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดคูณ50โอ้โหผมไม่กล้ากดดูเลยครับ
ก็ลองคูณเอาแล้วกันนะครับเอา 2,580 คูณ 50 ดูแล้วกันนะครับโอ้โห ID Game by @oat บริการรับซื้อและขาย ID เกม FC Online ไม่ว่าจะเป็นทีมพร้อมเล่น M ล้วนของใหม่อัปเดตตลอดแถมไม่มีบริการปั๊ม M โอน M รับดึงนักเตะหายากสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ เอาละเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่าเรามีอยู่ประมาณ 2,000 กว่าเหรียญเนี่ยอันดับแรกเราเลื่อนลงมาล่างสุดก่อนละกันครับนี่รายละเอียด rank ก็คือถ้าเราได้ถึงระดับ rank Diamond เนี่ยเราจะได้การ์ดการันตีบวก8ด้วยแล้วก็ชุดกาลาสีเรือก๊อกก่อยนะครับแล้วก็ด้านหน้าข้างล่างนี่แนะนำว่าเราแลกให้มันหมดก่อนเลยก็จะมีแบบว่าตั๋วลด 10% อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เรื่องอยู่นะเนี่ยเยอะเลยอะ ปึ๊บ แลกให้หมดเลยเพราะว่าเยอะเลยอะตอนนี้มี 2,000 โอ้โหก็ลองไปคูณเอาดูแล้วกันนะครับ ช่างเยอะจริงๆนี่เราทุ่มเทกับเกมนี้ขนาดนี้เหรอวะ เกมดีจริงๆ ไหนก็กดไลค์ขอบคุณมากใครที่ดูอยู่ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันเด้อฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับน้องชายพี่ แล้วก็อีก 30% เนี่ยนี่ควรจะต้องเอาอยู่แล้วครับการ์ด 30% เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะ ปึ๊บปึ๊บ ใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับคอมเมนต์คุยกันได้นะครับโอ้ย SVP 30 วันนี้เอาเลยนะไม่เอาไม่ได้แล้วนี่ แล้วคือแบบโอ้โหเรายังเหลืออีก 2,500 เหรียญนะดูดิ สวัสดีพี่ปิงสวัสดีครับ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 ไม่เคยเข้ามาดูไม่เข้ามาดูเหมือนกันจริงจัดเตเวสสักตัวถ้าได้เตเวสก็ดีมีคิวตอนนี้ยังไม่มีครับพี่นันตอนนี้ไม่มีครับ donate มาเล่นด้วยกันได้เลยครับ โอเคเดี๋ยวเราแลกการ์ดนี่ก่อนการ์ด MC อะการ์ด MC ปึ๊บ แล้วก็การ์ดอัพ150เอามาเหอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าจะเอาการ์ดอัพมันไม่มีตัวแพงเลยนะพี่ว่าเอาเงินดีกว่ามั้งนี่ เนี่ยเอาเงินนี่น่าจะได้ของดีแล้วเนี่ยได้เงินเนี่ยเอาเงินดีกว่าวะ ปัง เอาเงินดีฟ่าแล้วก็อันนี้ด้วย แลกไปอันไหนบอก8นี่เราเอาหมดแล้วตอนนี้ ปึ๊บเอ้ยอันนี้มันไม่ได้การันตีบอก8นี่ว่ะ ปึ๊บ นี่การ์ดก็ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย เหลือ 1,000 กว่าโอ้เหลือ900แล้วอะ เหลือ900เหลือ900เอาอะไรอะเอาก็คงต้องใบนี้แหละเอา ปึ๊บแล้วก็ LH อ่ะขายได้อยู่แหละ LH เนี่ยเอา แล้วก็ใบนี้หมดข่าว จบเลย
ขอคิวแรกนานนานที
ขอบคุณโดเนทด้วยครับจากพี่นันครับขอบคุณมากครับเอาล่ะเดี๋ยวเราตามไปดูว่าด้านในเนี่ยเราได้การ์ดอะไรกันบ้างครับเฮ้ยเราเปิดกิจก่อนโอ้โหขอเปิดกิจก่อนน้องขอเปิดกิจแป๊บนึง เกิดไปแป๊บนึงใครที่ดูตอนนี้ยังไม่ได้กดไลค์กดไลค์ให้ด้วยเด้อกดไลค์ให้ด้วยมาเราเปิดใบนี้ก่อน3ใบมัน walk out อยู่แล้วละใบเนี่ยโอ้พี่ลืมเลยว่าเราต้องเปิดกิจนะเนี่ยลืมเลยดิ โอ้โหหนักเลยโป๊ะมาแล้วครับมาแล้วครับเป็นปี VTR ครับเยอรมนีกองละโอ้โจโลโบเอ้ยโบเต็งปีนี้ได้อยู่นะแพงอยู่นะโบเต็งปีนี้ โอเค 60,000โอ้โห114นี่ขายได้นะเนี่ย โบเต็งขายได้นะ ยางฟันโกโซล่าด้วยโอ้โหยิ้มแฉ่งเลย เติมมาเยิ้มเลยเนี่ยตัวเนี้ยนี่ใบนี้ได้ครับ แต่ปีนี้การ์ดมัน bug อะ bug หมดเลยอะโอ้โหดู rate ดิ คืออันนี้มัน walk out อยู่แล้วล่ะราคามัน bug อะมัน walk out อยู่แล้วครับตัวนี้ โอ้โหหนักเลย walk โอ้โหเปเลกินีกลางลุกด้วย ต่อไปเป็นปี LH แล้วกันครับ LH 4,000 ใช่เหรอ 4,000 ไม่ใช่ 40,000 เหรอน้องวัชระ ให้มัน 4,000M เหรอ ไม่ใช่ 40,000 หรือไม่ใช่ 40,000 หรือ โป๊ะโอ้โหมาเฉยว่า LH ว่ะเยอรมันนี่อะเยอรมันขึ้นจะเยอรมันเยอะเถอะวะเยอรมันกองหน้าด้วยครับตอนนี้ครับก็เป็นมิโรสลาฟโครเซ่ครับโอ้115อุ้ยเยอะแล้วเนี่ยใบเนี้ย โอ้ใช้ได้นะครับไม่แย่นะเนี่ยมาจากไอ้การ์ดแบบว่าแลกแจกจาก reward อ่ะ โอ้ไม่แย่ไม่แย่ครับ โอ้ปีนี้คือขอแค่คนเดียวคือเปโดโรลิเกสอ่ะถ้าได้เปโดนี่คือรวยเลยอ่ะใบเนี้ย ปีอัพเนี่ยอ่ะเปโดไปน้องไป สเปนไป สเปน โอ้โหเอ้ย นี่เราจะได้เยอรมันอันนี้กอเรสกาครับนี่เราเยอรมัน3ตัวติดแล้วนะเนี่ยเอมเรชานครับโอ้โหนี่เยอรมัน3ใบเลยนะ บัวเต็งโคเซ่เอมเรชานโอ้โหนี่เราได้ครบเลย นี่มัน full เยอรมันได้เลยนะเนี่ย full เยอรมันเนี่ยโอ้โหนี่มาเป็นปี LH นะขอเตเวสนะกันตัวนี้ ถ้าเยอรมันได้นี่ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับ
Okay.
ขอคาร์ลอสเตเวสแล้วกันใบนี้ไม่ต้องลุ้นอะไรครับขอแค่เตเวสพอ ไป โอ้โหไม่ walk out ด้วย เอ็มโอ้ โหเอ็มเล่ชาน2ตัว อะไรครับเนี่ย โอ้โหเอ็มเล่ชาน2ตัวโอ้โห เติมเป็นแสนแขนก็ไม่ได้จับโอ้ก็อย่าลืมไปแลกกันด้วยแล้วกันนะกิจกรรม reward นะครับอย่าลืมไปแลกด้วยเด้อดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปด้วยแล้วกันและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเวลามีคลิปอัปเดตใหม่จะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับแล้วก็คลิปเก่าๆใครที่ยังไม่ดูกันนี่เลยฮะอย่าลืมไปดูกันด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ